เหรียญดูให้ชัดๆอีกทีนึงโอ้ผลิตน้อยแค่นี้นี่เอง ต้องเอาออกค่ะงั้นมองไม่เห็นเนาะอันนี้เขาบังขอบ กล่องเขาบังให้เห็นชัดๆโอ้จำนวนผลิตน้อยมากเลยนะคะทุกคน 4,000 เหรียญเท่านั้นเอง7 เซนสมเด็จย่าค่ะ เนาะไม่น่าหลับไปนะว่าทำไมไม่ขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งของที่มีคุณค่ามีราคามาให้นะคะทั้งหมดนี้นะคะป้านาถโอนเงินไป 20,000 กว่าค่ะเกิน 20,000 บาทนะคะทุกคนขายได้นะคะส่งมาขายป้านาถได้ นะคะเหรียญเงินพระเพลิงสมเด็จย่าเป็นเหรียญที่ เมื่อก่อนอ่ะก็ได้รับความนิยมอยู่นะอันนี้เขาเนื้อเงินแท้นะ เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้ของ ถวายพระเพลิงสมเด็จย่าก็ราคาก็จะได้อยู่ในเป็นเนื้อเงินนี่แหละ เนี่ย จากทองแดงนะเมื่อก่อนมีราคาตอนนี้ก็ไม่เล่นกันแล้วไม่ได้รับความนิยมแต่เงินนี่ก็ยังดีว่าโลหะเงินเขาก็ยังมีคุณค่าของการเป็นเงินนะคะคำว่าเป็นเงินเนื้อเงินเงินก็อย่างน้อยก็ ราคากรัมเงินก็ต้องได้เนาะอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ประมาณน่าจะ15 กรัมถ้า15 กรัมบวก20 บาทก็ได้300 บาท ค่ะ นะคะก็จะได้อยู่ประมาณนั้นนะคะซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ300 บาทราคาเนื้อเงิน อีกหน่อยก็จะไม่เหลือแล้วราคาเนื้อเงินไม่เหลือให้เราเห็นแล้วเพราะอะไรปะเพราะตอนนี้ทองขึ้นเงินขึ้นคนก็หลอมหมดจริงๆเรื่องจริงค่ะ ส่งหลอมกันหมดขายหลอมกันหมด เพราะขายเป็นเหรียญก็ขายกันไม่ได้นะคะเห็นลงขายกัน400ก็ขายไม่ได้นะคะก็400ก็หลอมเลยดีกว่าราคาเงินหลอมก็น่าจะได้300 300อัพ เหรียญเงินนะคะเหรียญเงินที่มูลค่าหน้าเหรียญ150 200อ่ะมันน่าว่าจะต้องถูกหลอมหมดแน่เลยจะไม่เหลือ ค่ะ ใครมีโอกาสเก็บก็เก็บก่อนเนาะเดี๋ยวถูกหลอมหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียดายทีหลัง จริงๆนะคะเอาเก็บพวกนี้ไปเลยเก็บเหรียญเงินไปมาดูทองแดงค่ะ ดูทองแดงสมเด็จย่า วางให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะเราซูมด้วย ซูมให้เห็นชัดๆนี่เลยนะคะ ไฟจะบังเราก็เลื่อนไฟมาสิ นี่ไงเลื่อนไฟมาแล้วใช่เห็นชัดเจนเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วมีใบเซอร์ด้วยมาอ่านใบเซอร์นะคะดูเหรียญไปด้วยนะคะเดี๋ยวไปนั่งอ่านใบเซอร์ให้ฟัง ค่ะ ให้ชมความงามของเหรียญนะคะพร้อมกับ พระอาจารย์ใบเซอร์สำนัก กษาปณ์ค่ะกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลังนะคะใบเซอร์ เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ100 ปี คล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันที่ 21 เดือนตุลา 2543 ค่ะ 2543 ก็ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วเนาะเหรียญนี้เนาะสวยงามมากป้าไม่เคยเห็นค่ะ ป้าไม่เคยมีนะคะเพิ่งเคยเห็นเพิ่งได้เหรียญแรกเลยนะคะถ้านักสะสมไม่ปล่อยมาเราก็คงไม่มีโอกาสได้ครอบครอง เนื้อโลหะค่ะทองแดง 95% น้ำหนัก150 กรัม 150 กรัมขีดครึ่งอะเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลาง70 มิลลิเมตร70 มิลลิเมตรก็คือ7 เซนที่เราจะเรียกกันนะเนาะส่วนมากเราก็จะเรียกกันว่าเหรียญ7 เซน ค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะเหรียญ7 เซนประเภทค่ะรมดำพ่นทรายพิเศษค่ะจำนวนผลิตนะคะไม่เกินอุ้ยจำนวนผลิตไม่เกิน 4,000 เหรียญค่ะทุกคนนี่ค่ะจำนวนผลิตไม่เกิน 4,000 เหรียญไม่เกินนี่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะผลิตไม่ถึง 4,000 ก็ได้แต่เขาไม่เกินแน่นอนแสดงว่าผลิตเฉพาะจำนวนคนจอง จองเท่าไหร่ผลิตเท่านั้น ใช่เมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะเมื่อก่อนเหรียญกระสาบที่ออกมานะเขาจะ ผลิตตามจำนวนจองนะคะเขาจะเปิดให้จองก่อนจองเท่าไหร่เขาก็จะผลิตเท่านั้น เหรียญเขาถึงได้ มีราคาเพราะว่าเขาผลิตตามใบจอง ไม่เหมือนตอนนี้เขาเหรียญเขาเยอะอะค่ะเขาผลิตเยอะ ผลิตออกมาเยอะแล้วก็โอ้ขออภัยค่ะมือไปโดนกล้องโดยที่ไม่รู้ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญที่หายากนะ 4,000 เหรียญ 4,000 เหรียญนี่ ป้าเชื่อว่าไม่พอต้องความต้องการของนักสะสมแน่ๆถ้าช่วงบูมนะถ้าช่วงตอนที่ได้รับความสนใจเยอะๆเนาะ เชื่อว่าต้องราคาต้องสูงแน่นอนเลยแต่ตอนนั้นป้านาถไม่รู้ราคาจริงๆค่ะแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้อยู่ราคานะคะโอเค ก็มาแบ่งปันให้รับชมมาดูด้านหลังก่อนเนาะด้านหลังยังไม่ได้ดูเลยนี่เลยนะคะด้านหลัง โอเค7 เซนค่ะใหญ่มาก น่าสะสมแหละ ทรงคุณค่านะคะสมราคาสมคุณค่า แก่การสะสมค่ะ เหรียญสมเด็จย่า7 เซนนะคะทองแดง ขออภัยค่ะมาดูใบเซอร์ของเหรียญย่านะเหรียญสมเด็จย่า เหรียญ เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติในโอกาส100 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลา 2543 เนื้อโลหะ ทองแดงร้อยละ 95 น้ำหนัก 150 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 70 มิลลิเมตรค่ะ 7 เซนนะคะ ประเภท รมดำพ่นทรายพิเศษจำนวนผลิตโอ้ย 4,000 เหรียญเท่านั้นเอง นะคะทุกคนจำนวนผลิตเพียง 4,000 เหรียญ อ๋อทูลเกล้าถวายมิน่าแล้วว่าป้านาถไม่เคยเห็นอ๋อผลิต 4,000 เหรียญอ่ะดูให้ชัดๆอีกทีนึงอ๋อผลิตน้อยแค่นี้นี่เอง ต้องเอาออกค่ะงั้นมองไม่เห็นเนาะอันนี้เขาบังขอบ กล่องเขาบังให้เห็นชัดๆอ๋อจำนวนผลิตน้อยมากเลยนะคะทุกคน 4,000 เหรียญเท่านั้นเอง 7 เซนสมเด็จย่าค่ะ เนาะไม่น่าละป้านาถว่าทำไมไม่เคยเห็นอ๋อเขาผลิตน้อยอย่างนี้นี่เองเราถึงได้ไม่เคยมีจริงๆค่ะป้านาถไม่เคยมีไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นเหรียญแรกนี่แหละค่ะเหรียญอื่นๆนะเห็นเยอะแยะเลยเหรียญ7 เซนของรัชกาลที่9ของพระราชินีของทรงผนวดรัชกาลที่10อะไรเงี้ยนะเคยเห็นเนาะเยอะแยะเลยแต่สมเด็จย่าเพิ่งเคยเห็นจริงๆนะภูมิใจนำเหนอชอบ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  เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ทุกคนก็คงเหมือนป้านาถได้เหรียญอะไรที่สวยๆมาแปลกๆมาชอบจะเก็บอยู่นั่นแหละ